ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาเรียนรู้วิธีการนะครับ ทำเว็บส่งแผนนะครับโดยใช้ Google Site เหมือนเดิมนะครับ EP 2 นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราจะต้องล็อกอินอีเมลองค์กรก่อนนะครับในที่นี้นะครับผมจะขอล็อกอินเป็นอีเมลธรรมดาแล้วกันนะครับเพราะว่าผมใช้เมลองค์กรในการแชร์นั่นเองนะครับ เมื่อล็อกอินมาแล้วนะครับมันก็จะแสดงไอคอนตรงนี้เลยนะครับไอคอนตรงนี้นะครับ จะเป็นรูปตัวอะไรก็แล้วแต่เขาจะ gen ให้นะครับทีนี้นะครับเมื่อล็อกอินเสร็จแล้วนะครับให้คุณครูคลิกมาที่ 9 จุดตรงนี้เลยนะครับ9จุดตรงนี้นะครับ นะครับแล้วก็เมื่อคลิก 9 จุดเสร็จแล้วนะครับมาคลิกที่ตรง Site นะครับ เลือกที่ Site นะครับ นะครับเมื่อเลือก Site เสร็จแล้วนะครับก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับในหน้านี้นะครับก็จะเป็น หน้า template นะครับในการสร้าง Google Site นั่นเองนะครับหรือสร้างเว็บไซต์นั่นเองนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยไซต์ต่างๆนะครับที่เราได้เคยสร้างขึ้นมานะครับหรือเคยไปแชร์ร่วมนะครับหรือมีคนแชร์มาให้นั่นเองนะครับสำหรับในที่นี้นะครับ ผมนะครับได้แชร์ไซต์มาให้แล้วนะครับเป็นไซต์สำเร็จรูปนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธีมนั่นเองนะครับชื่อว่านะครับ ธีมห้องเรียนครูวีรศักดิ์นะครับ อันนี้นะครับห้องเรียนครูวีรศักดิ์ทำคลิปสอนนั่นเองนะครับอันนี้นะครับ เนาะสังเกตดูนะครับตรงนี้นะครับเมื่อเจอแล้วนะครับให้คุณครูคลิกเปิดครั้งหนึ่งนะครับคลิกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับในหน้านี้นะครับ จะเป็นหน้านะครับเว็บไซต์ demo นั่นเองนะครับก็คือเป็นต้นแบบนั่นเองนะครับ ใน เราอย่าเพิ่งปรับอะไรนะครับเราจะไปสำเนาให้เป็นของตัวเองก่อนนะครับนะครับ ไปที่3ขีดตรงนี้นะครับ3ขีดตรงนี้นะครับ3ขีดตรงนี้นะครับ1นะครับต่อไปนะครับเมื่อกี้ที่3ขีดแล้วนะครับก็ให้มาคลิกที่นะครับ ทำสำเนานะครับอันดับ2นะครับเนาะนะครับ1 2นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับมันจะแสดงหน้านี้ขึ้นมานะครับก็คือหน้าคัดลอกเว็บไซต์นะครับ ในตรงนี้นะครับส่วนชื่อไฟล์นะครับให้คุณครูตั้งชื่อเป็นของตัวเองได้เลยนะครับเนาะ ผมจะขอ ตั้งเป็นนะครับห้องเรียนนะครับ ห้องเรียนครูวีรศักดิ์นะครับ ทดสอบแล้วกันนะครับ แบบนี้นะครับเนาะ ครับชื่อตรงนี้นะครับชื่อตรงนี้ที่เราตั้งนะครับ ชื่อตรงนี้ที่เราตั้งนะครับมันจะไปแสดงตรงนี้นั่นเองนะครับเมื่อเราคลิกตกลงนะครับ โอเคนะครับตรงนี้ตั้งแค่ชื่ออย่างเดียวนะครับแล้วก็คลิกตกลง นะครับ สังเกตดูว่านะครับเมื่อเรา คลิกตกลงแล้วนะครับ ชื่อที่เราตั้งมันจะแสดงตรงนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นของเราอัตโนมัติแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ อันนี้นะครับที่เป็นต้นแบบ demo นะครับที่เป็นต้นฉบับเราก็ปิดไปเลยนะครับ เพราะว่าเราได้เป็นของเราแล้วนะครับ ทีนี้นะครับให้คุณครูนะครับ มาตั้งชื่อนะครับ ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปแสดงตรงนี้นั่นเองนะครับเนาะชื่อตรงนี้นะครับ มันจะไปแสดงตรงนี้นะครับ ชื่อตรงนี้มันจะไปแสดงตรงนี้นั่นเองนะครับเนาะไปแสดงเป็นบาร์หัวเว็บนั่นเองนะครับ ก็ก๊อปชื่อ ที่ตั้งเมื่อกี้มาเลยนะครับ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้นะครับ วิธีการ เอาไฟล์ที่เราแชร์ไว้นะครับ มาแปะนะครับ มาแปะในตัวปุ่ม button นะครับ ตัวปุ่มพวกนี้นั่นเองนะครับเนาะ ทีนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเอาลิงก์นะครับ ที่เราได้อัพ ไปนะครับ เรามาเรียนรู้ก่อนนะครับว่า ตัวเว็บไซต์นี้นะครับ มันประกอบไปด้วยหน้าไหนบ้างนะครับ นะครับ ให้คุณครูนะครับมาตรงหน้าตรงนี้เลยนะครับ หน้าตรงนี้นะครับ มันก็จะมีการจัดการอยู่3อย่างด้วยกันนะครับเนาะ ในส่วนของแทรกส่วนของหน้าเว็บ แล้วก็ส่วนของธีมนะครับเนาะแต่เราจะมาเลือกที่หน้าเว็บนั่นเองนะครับสำหรับไซต์นี้นะครับ หรือว่าเว็บไซต์นี้นะครับ ผมได้ทำหน้าไว้นะครับ ประมาณ 4 หน้าด้วยกันนะครับ หน้าแรกจะเป็น หน้าหลักนี้นะครับ เป็นหน้าหลักนี้นะครับ ส่วนหน้าที่2นะครับ เป็นหน้า การส่งแผนของเรานะครับ ที่เราจะเอาลิงก์นะครับ ที่เราอัพไว้มาแปะนั่นเองนะครับ หน้าที่3นะครับ เป็นหน้าบทเรียนนะครับ อันนี้เรายังไม่อบรมนะครับเนาะส่วนหน้าสุดท้ายเป็นหน้าช่วยเหลือนั่นเองนะครับ ครับให้คุณครูนะครับ คลิกไปที่หน้าที่2นะครับ ก็คือหน้าโครงสร้าง หรือว่าแผนนั่นเองนะครับ คลิกครั้งหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะมาหน้าโครงสร้างและแผนนะครับ ในหน้านี้นะครับ เราจะเอาลิงก์ที่เราอัพนะครับ เมื่อคลิปที่1นะครับ มาแปะในหน้านี้นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับประกอบไปด้วยนะครับ ชื่อวิชานะครับ ชื่อวิชานะครับที่เราได้ตั้งเมื่อ ตั้งเป็นโฟลเดอร์นะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็กำหนดการสอนหรือว่าโครงการสอนแล้วก็แผนนั่นเองนะครับเนาะผมจะแบ่งเป็นนะครับ จะแบ่งเป็นภาคเรียนนั่นเองนะครับเนาะ ทีนี้นะครับ เมื่อมาหน้านี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้คุณครูนะครับ ไปเปิดแท็บใหม่นะครับเปิดแท็บใหม่ตรงนี้นะครับ คลิกที่ปุ่มบวกนะครับ จะได้แท็บใหม่มาแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับก็ให้คุณครูนะครับ ไปคลิกที่ 9 จุดตรงนี้นะครับ9 จุดนะครับ 9 จุดตรงนี้นะครับ แล้วเลือกเป็นไรนะครับ เลือกเป็นไรนะครับ เลือกเป็นไรนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเรามาเลื่อนดูว่านะครับ ตัวเอกสารนะครับที่เราได้อัพขึ้นเมื่อ ครั้งที่แล้วนะครับ มันชื่อว่าอะไรนะครับ ของผมจะเป็น เว็บไซต์เดี๋ยวเลื่อนดูก่อนนะครับ เป็นการจัดการเรียนรู้ ก็ผมจะเป็นนี่นะครับ เว็บไซต์ครูวีรศักดิ์นั่นเองนะครับเนาะที่ผมได้อัพขึ้นเมื่อตอนคลิปที่1นะครับ ถ้าคุณครูหาแล้วมันไม่เจอนะครับแต่ว่าจำชื่อได้นะครับ สามารถที่จะมาพิมพ์ชื่อตรงนี้ก็ได้นะครับ เหมือนของผมสมมติว่าผมจะพิมพ์นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราได้แล้วนะครับ เมื่อเราเจอแล้วนะครับสมมุติว่าผมไม่ได้ค้นแล้วกันนะครับเนาะผมก็จะมาเลื่อนดูข้างล่างแบบนี้เลย เมื่อเราเจอแล้วนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ เนาะก็จะเจอชื่อวิชานั่นเองนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ เราจะแชร์2ไดรฟ์นี้นั่นเองนะครับเนาะ อันแรกเลยนะครับที่เราจะแชร์ก็คือโครงการสอนนะครับ ให้คุณครูนะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่แชร์นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ มันก็จะแสดงหน้า control นะครับที่จะแชร์นะครับ ทีนี้นะครับให้คุณครูนะครับ มาสนใจตรงนี้นะครับ อันนี้ผมก็ได้แชร์ไปแล้วนะครับ แต่สมมติว่าคุณครูยังไม่ได้แชร์นะครับ มันจะแสดงเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือจำกัดไว้นั่นเองนะครับจำกัดการเข้าถึงนะครับ ก็ให้คุณครูนะครับคลิกนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกทุกคนที่มีลิงก์นะครับ แล้วก็นะครับทำการคัดลอกลิงก์นะครับ แบบนี้นะครับ มันก็แสดงว่าคัดลอกลิงก์แล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ปิดไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณครูนะครับกลับมาที่เว็บไซต์ของเรานะครับมาอีกแท็บหนึ่งที่เราเปิดไว้เนาะ ทีนี้ให้คุณครูนะครับ มา ที่ตรงกำหนดการสอนตรงนี้นะครับ นะครับ สังเกตดูว่านะครับ ผมได้จัดกลุ่มของปุ่มนี้ไว้นะครับ ก็คือให้มันเป็นกลุ่มเดียวกันนั่นเองนะครับ ถ้าคุณครูจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็ให้ คลิก 2 ครั้งนะครับ มันก็จะเลือกเฉพาะปุ่มนั้นนั่นเองนะครับ อันนี้ในที่นี้ก็คือเราจะแทรกเฉพาะปุ่มนะครับนะครับ ก็เมื่อคลิกเสร็จแล้วนะครับ มันแสดงเป็นสีฟ้าเนาะ ให้คุณครูนะครับ ไปเลือกที่รูปดินสอนะครับ หรือจะดับเบิลคลิก 2 ครั้งก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะมาเหมือนกันนะครับ หรือจะคลิกตรง รูปดินสอก็ได้นะครับ ในที่นี้นะครับ ลิงก์ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้ให้เรามาวางตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่นะครับ เราสามารถที่จะตั้งชื่อตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับเนาะ พอวางเสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลิกอัปเดตนะครับ นะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับในการนำลิงก์มาแทรกในส่วนของโครงการสอนหรือว่ากำหนดการสอนนะครับ ต่อไปอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ให้เราทำเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไปเอาในส่วนของโฟลเดอร์แผนจัดการเรียนรู้มานั่นเองนะครับ กลับไปนะครับ กลับไปเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งก็คลิกขวาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่แชร์นะครับเนาะ ตรงนี้นะครับผมได้แชร์ไปแล้วนะครับ ผมก็สลับมาก่อนนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ทุกคนที่มีลิงก์นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกคัดลอกนะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็กลับไปยัง เว็บไซต์ของเราเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปคลิกที่ตรงนี้นะครับ แผนการจัดการเรียนรู้นะครับ คลิกให้มันขึ้นเฉพาะปุ่มแบบนี้นะครับ คลุมสีฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่รูปดินสอนะครับ แล้วก็ในส่วนของลิงก์ก็เอา มาใส่เหมือนเดิมนะครับ ลบออกแล้วก็ กดวางนะครับ แบบนี้นะครับเนาะแล้วก็กดอัปเดตนั่นเองนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่านะครับตรงนี้นะครับมันยังเป็นชื่อของผมอยู่เลยนะครับ ให้คุณครูนะครับคลิก2ครั้งนะครับ แบบนี้นะครับเนาะแล้วก็นะครับไปเปลี่ยนเป็นชื่อวิชาของตัวเองนะครับ ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นชื่อวิชาของตัวเองนะครับ เนาะนะครับ สังเกตดูว่าข้างล่างเนี่ยมันจะมีลิงก์ด้วยนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับ ตรงข้างล่างนี้นะครับ ให้คุณครูนะครับเอาลิงก์มาแปะเหมือนกันนะครับ โดยไปเอาลิงก์โฟลเดอร์ที่เป็นชื่อวิชาของคุณครูมาใส่นั่นเองนะครับเนาะ ในที่นี้นะครับ ให้เรานะครับเมื่อคุณครูนะครับพิมพ์ชื่อวิชาเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่ Drive เหมือนเดิมนะครับ ที่เราได้แชร์ไว้นะครับ ให้คุณครูนะครับกดย้อนกลับไปครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ อ๋อไม่ใช่นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ตอนนี้สังเกตได้ว่าอันนี้คือ Drive หลักนะครับ อันนี้โฟลเดอร์ย่อยนะครับ อันนี้ก็ย่อยไปอีกนั่นเองนะครับเนาะ ให้คุณครูนะครับกดย้อนกลับไปครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะแสดงโฟลเดอร์นี้นะครับโฟลเดอร์เป็นชื่อวิชานั่นเองนะครับ แล้วก็ทำการแชร์เหมือนเดิมนะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งแล้วก็คลิกขวานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกทุกคนที่มีลิงก์นะครับ แบบนี้แล้วก็คัดลอกนะครับ เสร็จสิ้นเหมือนเดิมแล้วก็กลับไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับ คลิกเลือกเป็นชื่อวิชาตรงนี้นะครับดับคลิก2ครั้งนะครับ แล้วก็ ลบลิงก์นี้ออกเลยนะครับ แล้วก็มาคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกวางนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็กดอัปเดตนะครับ แค่นี้นะครับก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับเนาะในการที่จะ เอาลิงก์มาแปะในเว็บไซต์นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าปีการศึกษาอื่นหรือว่า ภาคเรียนต่อไปนะครับ คุณครูก็แค่นะครับ มาก๊อปตัวนี้นะครับ ไปวางตรงนี้อันหนึงนะครับ วิธีการก๊อปก็คือนะครับ มาตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะแสดงรูปตกแต่งสีนะครับ ปุ่มคัดลอกนะครับ แล้วก็ลบนั่นเองนะครับ ให้มาเลือกอันที่2นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ เมื่อกดคัดลอกแล้วมันก็จะคัดลอกมาให้ข้างล่างอันหนึ่งนะครับ ให้คุณครูนะครับ เอาเมาส์ไปวางตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเอาเมาส์ไปวางบนวัตถุนะครับ มันจะแสดงลูกศรชี้ขึ้นบนลงล่างแล้วก็ซ้ายขวานั่นเองนะครับ ให้คุณครูนะครับ คลิกซ้ายแช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากไปแบบนี้เลย วางแบบนี้นะครับเนาะนี่ก็ได้ชื่อวิชาอันนึงมาแล้วนะครับ ก็แค่เปลี่ยนชื่อวิชานะครับ แล้วก็เอาลิงก์มาแปะเหมือนเดิมนั่นเองนะครับเนาะโอเคนะครับ ในที่นี้ผมขอย้อนกลับไปแล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราแชร์ลิงก์เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณครูนะครับ คุณครูจะดูก่อนก็ได้นะครับ โดยการมาคลิกที่ตรงนี้นะครับ สังเกตดูว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวจัดการนะครับ สมมุติว่าคุณครูทำผิดนะครับ ก็สามารถที่จะย้อนกลับได้นะครับ สมมติว่าผมย้อนกลับนะครับ เห็นไหมครับ ก็ย้อนกลับได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ย้อนกลับได้นะครับเนาะ ทีนี้นะครับ ย้อนกลับได้แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะดูก่อนนะครับ ก็คือเข้าในโหมดดูก่อน เข้าในโหมดคนทั่วไปเข้ามาดูนะครับ ก็ให้คลิกที่ตรงนี้นะครับ คลิกที่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นรูป โน้ตบุ๊กหรือว่าโทรศัพท์นะครับ แบบนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ มันก็แสดงหน้าต่างนะครับในโหมดนะครับ ในโหมดผู้รับชมนะครับ ตอนนี้มันอยู่ในโหมดเข้าในโน้ตบุ๊กนะครับ หรือว่า ตัว PC นะครับ คอมตั้งโต๊ะนะครับ หรือถ้าจะเข้าแบบ แท็บเล็ตนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ หรือจะเข้าแบบโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็คือคลิกอันนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือถ้ามันอยู่ในโหมดแท็บเล็ตนะครับเนาะ หรือว่า iPad นะครับ มันจะแสดงแบบนี้นะครับ ถ้ามันอยู่ในโหมดโทรศัพท์มือถือนะครับ มันจะแสดงแบบนี้นะครับ เรียงต่อกันมาแบบนี้เลยนะครับเนาะ ก็จะมีตัวเมนูย่อยตรงนี้ให้นะครับเนาะ ทีนี้นะครับเราก็รู้แล้วนะครับ นะครับ เรามาลองคลิกดูเลยนะครับ สมมติว่าผมจะคลิกไปที่ กำหนดการสอนนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเด้งมาเลยนะครับ ก็คือมีอะไรบ้างนะครับกำหนดการสอนนะครับ ถ้าผมจะคลิกไปที่แผนการจัดการเรียนรู้นะครับ ก็จะมาที่โฟลเดอร์แบบนี้เลยนะครับเนาะ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ พอเราได้แล้วนะครับ เราก็กด ก็คือได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็มาคลิกปุ่มออกนะครับ ก็คือกากบาทนี้นะครับมันก็จะกลับไปยังหน้าต่างการจัดการนะครับโอเคนะครับ ทีนี้เราได้ตามใจที่เราต้องการแล้วนะครับ เราจะมาทำให้มันนะครับ เผยแพร่สู่สาธารณะนะครับเนาะ เป็นการแชร์นั่นเองนะครับ นะครับ ให้คุณครูนะครับมาที่ตรงนี้เลยนะครับมาที่ปุ่มบวกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับโอเคนะครับถูกต้องแล้วนะครับมาที่ปุ่มบวกตรงนี้นะครับรูปคนนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับพอกดปุ๊บมันจะเด้งหน้าต่างนี้มานะครับโอเคเนาะนะครับแบบนี้นะครับทีนี้นะครับตอนนี้เนี่ยมันจำกัดสิทธิ์อยู่นั่นเองนะครับยังไม่เผยแพร่นะครับเราจะให้มันเผยแพร่ก็คือนะครับไปคลิกที่ตรงการเข้าถึงฉบับร่างตรงนี้นะครับเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะครับเห็นไหมครับ เมื่อเลือกครั้งหนึ่งปุ๊บนะครับมันก็จะเปลี่ยนตรงนี้ให้อัตโนมัติเลยนะครับเป็นสาธารณะนั่นเองนะครับ พอเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับก็คลิกเสร็จนะครับ นะครับต่อไปนะครับก็ให้คุณครูมาคลิกที่ตรงนี้ครับเผยแพร่นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับคลิกตรงนี้เลยนะครับเผยแพร่นะครับโอเคนะครับคลิกครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะเด้งหน้าต่างมาให้ตั้งชื่อนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับให้คุณครูตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ จะตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับให้เป็นภาษาอังกฤษนั่นครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งเป็น ครูศักดิ์นะครับที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ นะครับถ้าผมตั้งนะครับแบบนี้นะครับมันก็จะโชว์เป็นสีแดงนะครับก็คือมันบอกว่านะครับที่อยู่นี้ดีนะแต่มีคนใช้แล้วนั่นเองนะครับก็คือไม่ได้นะครับแต่ถ้าได้นะครับมันจะโชว์สีเขียวติ๊กถูกแบบนี้นะครับ เนาะ เดี๋ยวจะตั้งให้ดูนะครับแบบไหนได้นะครับ ครูศักดิ์ ไม่ได้เหมือนกันนะครับ03แล้วกันนะครับแบบนี้ ครูศักดิ์03ก็มีคนใช้แล้วนะครับ เป็นครูวีรศักดิ์แล้วกันนะครับ ครูวีรศักดิ์1อ๋อได้แล้วนะครับมามันแสดงถูกแบบนี้นะครับแสดงว่าได้ก็คือยังไม่มีคนใช้นั่นเองนะครับ เนาะ นะครับ โอเคนะครับตรงนี้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับถ้าเราติ๊กเนี่ย ถ้าเราติ๊กตรงนี้แสดงว่าเวลาค้นใน Google นะครับมันจะไม่เจอนะครับแต่เราจะให้ค้นใน Google เจอด้วยนะครับกรณีที่เราค้นเข้าเยอะๆนะครับก็จะมาจัดการตรงนี้นะครับเนาะ โอเคนะครับแล้วก็ตั้งชื่อเสร็จแล้วก็คลิกเผยแพร่นะครับ นะครับสังเกตดูตรงนี้นะครับเมื่อกี้มันจะไม่มีในส่วนของตรงนี้มาเลยนะครับเมื่อเราคลิกเผยแพร่แล้วก็ตั้งชื่อเสร็จแล้วมันก็จะมีตรงนี้มานะครับทีนี้นะครับคุณครูนะครับคลิกตรงสามเหลี่ยมคว่ำตรงนี้นะครับใกล้ๆเผยแพร่นะครับก็ไปนะครับตั้งค่าการเผยแพร่นะครับแล้วก็ติ๊กตรงนี้ออกนะครับ ติ๊กตรงนี้ออกนะครับแล้วก็กดบันทึกไปนะครับ โอเคนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับมาคลิกที่ตรงนี้นะครับ คลิกที่ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ มันจะโชว์ว่าดูตรงนี้นะครับ มันจะโชว์คำว่า เว็บไซต์ของคุณนะครับ เผยแพร่สำเร็จแล้วนะครับ จะดูหรือไม่นะครับ ก็ให้เรามาคลิกที่ดูนะครับทุกคนจะกดอีกครั้งหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกดูนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือนะครับเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์นะครับ ที่แชร์สู่สาธารณะแล้วนะครับ นะครับ ถ้าเรา ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ Copy ลิงก์นี้แล้วก็ไปส่งให้คนอื่นเข้าดูได้เลยนะครับ มันก็จะ เป็นการแชร์อัตโนมัตินะครับ ก็คือเป็นการแชร์แบบสาธารณะนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ ให้คุณครูนะครับ อันนี้เป็นการว่าก็คือเสร็จแล้วนั่นเองนะครับเนาะในการที่จะทำเว็บไซต์ส่งแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของ การจัดการนะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับ ก็พบกันคลิปถัดไปนะครับ ในการ จะเป็นคลิปนะครับ เอาตัวลิงก์ของเว็บไซต์นะครับ ไปส่งในระบบนั่นเองนะครับ ซึ่งระบบก็ได้ ออกแบบไว้แล้วนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือระบบของเรานะครับ ที่ใช้ในการจัดการเรียน ใช้ในการส่งนั่นเองนะครับ